โรงเรียนบ้านตูม ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานี เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เวลา 6:30 น.ถึง 7:55 น.ครูเวรประจำวันยืนรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียนเพื่อคัดกรองการแพร่ระบาดโรคไข้หวัดไวรัสโคโรนา 2019 เวลา 7 นาฬิกาถึง 7:50 น.นักเรียนแต่ละชั้นทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ และเขตที่ได้รับผิดชอบ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8:15 น.นักเรียนและคณะครูทำกิจกรรมหน้าเสาธง เวลา 8:15 น.ถึง 8:30 น.กิจกรรมคิดเลขเร็ว เขียนตามคำบอก และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เวลา 8:30 น.ถึง 11:30 น.ครูและนักเรียนทำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน 11:30 น.ถึง 12:20 น.นักเรียนพักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 12:20 น.ถึง 12:30 น.นักเรียนดื่มนม แปรงฟัน และนั่งสมาธิ เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.ครูและนักเรียนทำกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงบ่าย เวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.จัดกิจกรรมดังนี้ วันจันทร์ สอนซ่อมเสริม RTI วันอังคาร ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ วันพุธ สอนซ่อมเสริม RTI วันพฤหัสบดี กิจกรรม PLC และวันศุกร์ สวดมนต์ไหว้พระ